คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาพบมาพอกับมลทกาญอยู่ช่องมลทกาญพารวยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้นะคะ แอดก็เดินทางมาอยู่ที่วัด ดงนาเพลินนะคะ
ที่จากภาคปีหมอกมากที่ วัดนะคะ วัดดงนาเพิ่มนะคะ อ่าแต่ก็ไปตามหาเลขที่นะคะแนวทาง งวดวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ ฝากพี่ฝากน้องให้ได้ ได้
นี่นะคะก็เป็น สถานที่วัดนะคะ วัดดงนาเพลินนะคะเป็นเป็นวัดเก่าแก่นะคะท่านผู้ชม อ๋อเมื่อวานนี่ปู่เพิ่นก็เว้าสู่ฟังว่า สถานที่ตรงนี้เป็นที่เลี้ยงช้างเนาะค่ะเพิ่นก็เลยปั้นนะคะ ปั้น รูปช้างไว้เนาะค่ะ และปู่เพิ่นก็ว่าเป็นเมืองลับแลถ้าลงไปข้างใต้นั่นจะเป็นเมืองลับแลนะคะ
อาจารย์เพิ่นเว้าสู่ฟังว่าเพิ่นว่าเพิ่นเห็น เพิ่นเห็นงู งูใหญ่อยู่ บ่ไฟ ปากนี่จ้ะ เอ้า วันนี้ก็ มีมีมีพระองค์หนึ่ง เอาไม้มาซัว มาซัวบัดนี้ตกกลางคืนมา นอนก็บ่ได้ แม่น ว่าซั่นว่า นอนก็บ่ได้แล้วบัดนี้ก็ ได้ย้ายออกทันทีตอน เช้ามาอยู่บ่ได้เพราะว่าตอนกลางคืนก็จะมีว่าเป็น ของเฮาไปตั้งกันเนาะเป็นที่ห้าขา แม่นจ้ะ ที่เดินรอบ
ตรงนี้ว่ามันเป็นกุฏิเก่าปู่ค่ะ
เอาไปใส่ละน้องแค้นคือ
เพิ่นย้าน
โอ้
เพิ่นบ่
อืม
กลัวเพิ่นว่าเพิ่นว่าบ่เลย เพิ่นเห็น YouTube บ่ ชี้ตามากเลยกว่านี้
บอกโอ้ยเสียดายเสียดาย
บ่ทันได้ได้จักโตอยู่
บ่ทันถ่ายจ้อยบ่
เป็นผู้เดียว
อืมอืมอืม
อ๋อเออเออเออขั้นใจเจ้าก็เอากระดาษให้เพิ่นเขียนให้ไว้ได้ปะ
เอาแต่ตัวเลขเนาะ เอาแต่กระดาษมา
เอาคำเพิ่นบ่ให้อันนี้เฮาก็เอาแต่ตัวเลข
บ่ให้ทายเพิ่นย้าน
แต่ว่าได้ตัวเลขมาแล้วกันนี่เนาะเดี๋ยวบุคคลจะไปถ่ายอยู่
ถ้าเพิ่นบ่ให้ทายถ้ำนะคะ
โอเคค่ะ
ข้างนอก นี่เจ้าเขียน
กับมี
อืม
ให้
มีน้องแทนเนาะเรามาสื่อสารเรามาเป็น
ค่ะ
แม่น
ร่างอยู่นี่เราจะมาทำพิธีขอโชคลาภนี่ล่ะ
เพิ่นก็ ต้องสงบเนาะค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเฮาค่อยรอเอาแต่ตัว
ขอสงบเนาะ
เพิ่นก็บ่สะดวกให้เฮาทายถ้ำแต่ว่าถ้าเอาแค่ตัวเลขเดี๋ยวเทศ
เลขนะคะ ได้แน่นอนเนาะค่ะ
เทศเอากระดาษมาให้ มาให้เพิ่นเอาไปอยู่กับปูเราเป็นร่าง
เดี๋ยว ค่ะ เฮากะออกมาอยู่ข้างนอกเนาะค่ะ
ว่า
เดี๋ยวรอเอาแต่ตัวเลขนะคะ
ทายเด้อว่าซั่น กำลังปูกำลังสิมาปูกำลังจะมา ลงเยี่ยมแล้ว
ค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวรอรอแต่ตัวเลขเนาะค่ะตัวเลขก็ได้นะคะ รอแต่ตัวเลขเพราะว่าสถานที่นี้เนาะค่ะ เป็นสถานที่โบราณนะคะ เป็นเมืองลับแลน้ำนะคะอยู่ที่วัดดงนาเพลินนี่เนาะค่ะ เดี๋ยวปูเพิ่นกำลังจะมาซื้อประสันแต่ว่าเพิ่นบ่ขอบ่อนุญาตในทายถ้ำนะคะ แต่ว่าตัวเลข เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเนาะค่ะ ได้แน่นอนนะคะ
แก้วมานี่โซด
แก้ว เออแก้วมานี่โชคประมาณนี้แหละ
ที่จะไปตั้งข้ามมากันแล้วแก้วเนี่ยแก้วมันนี่
ง่าย แมน เพิ่นอยู่ในนี่ในสั่งนี่
จ้า
เออแล้วอยากถามตอนที่ไปทำพิธีขอตัวเลขนี่ อันเพิ่นเฮ็ดจังไดค่ะ
เพิ่นกับ
เจ๊จินดาอยู่ในเหตุการณ์
แมนเพิ่นกับโฟนเพิ่นกับมวนมีความสุขเนาะที่ยาอามอนสิมาหาเพิ่น
ฟ้อน ค่ะ อืม
แล้ววันนี้มื้อนี้ คือ พุ่มที่พุ่มท่านอยู่ในนี่นะก็ตอนรับยาอามอนเบิดเพิ่นว่า
อืม
มันฉะนั้นยาแก้วมันนี่โชคนี่ก็อยู่บ่ได้เนาะก็ได้ขึ้นมามวนมาล้ำเพิ่นงาม
ขึ้นนั่นแหละเพิ่นจะขึ้นเออเพิ่นอยากขึ้นจากสร้างมาละ
เพิ่นงาม มันน่ะก็ดีใจเนาะที่มึงได้มา
จากบ่ อืม
เพิ่นยองหัวข่อยผมมุนหมด <laughs> เออเพิ่นน่ะ ก็ชูแห่แห่นยาอามอนมาเด้อ เอาแต่ตอนนี้หันสิแห่จังไหนลูกหลานน่ะยังบ่ได้ซับ
แม่น
ข่อยก็ว่าจังซี่เนาะเพิ่นก็เอามือหานิ้วตีหน้าผากข่อยเนี่ย
หาศูนย์เด้อหาศูนย์อย่าไปตีใส่หาหนึ่งค่ะก็เด้อ
ม่วน ฮะ บ่
หาศูนย์นำเด้อเพิ่น
ตีหน้าผากข่อยแปะแปะแปะข่อยจนมุนหมด
นี่ อันนี้เพิ่นมาหาหนึ่งอยู่แต่ว่าเฮาก็ต้องเผยหัวเราศูนย์มือเราหา
ข่อยก็บ่รู้เด้อ อันนี้อันนี้ความหมายเนาะ
เออ
เล่าเล่าน่ะเอามือตีหน้าผากข่อยแปะแปะแปะ
เฮาก็เว้ากันไปละว่าถ้าเทียไปตีเตะ
ก็เลยบอกว่าญาเอ้ยว่าซั่นอีอีจินดานี่ปึกนะข่อย
อันนี้เศร้าเลยมันปะ
เดี๋ยวค่ะ
ว่าสิเนาะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
ปู
เดี๋ยว
ญานี่กูบ่แม่นปูแล้วก็ว่าจังซั่น
จะให้แม่วิเคราะห์เนาะค่ะ
แล้วก็ว่ากูญาเอาล่ะแม่นญาอีหยังเนาะลูกหลานก็อยากทราบว่าซั่นเนาะ กูญาแก้วมณีโชคเพิ่นว่า
โอ้ปฏิไปอาไปเชื่อไปเกี่ยวมาปากคนก็
อืม หลังจากนั้นมาแล้ว ข่อยก็เลยบอกว่า
ไม่คนเศร้าสัก <laughs>
ข่อยบ่มีทรัพย์ที่สิแก้ยาอมอนมานี่มันต้องได้ใช้ทรัพย์ มื้อนี้มื้ออื่นนี่จะคือขอรหัสทรัพย์ เพิ่นก็ตีหน้าผากข่อยจังซี่จังซี่ข่อยก็ว่าข่อยปึกเนาะ
อืม
เพิ่นก็เลยเขียนให้จังซี่ เพิ่นก็เขียนจังซี่
อืม ค่ะ
นี่นี่แล้วก็
นี่ว่าเพิ่นเขียนลายมือ
จึกจังซี่นี่แม่นเนี่ยค่ะ
ต้องเอาตัวนี้มาติด
ตอน
มุนแอบแยบเลย
ตอนยาอยู่ในร่างเรา
แม่นค่ะ
คือบ่ต้องเอาละเฮา
อ๋อสอง
อยู่ในป่า
บ่
จ้ะ
สองหกแปด
ยุ่งไล่กะกัด
ยุงลายกะกัดมุนหมด
อืม เอามันเนาะ คดีคดีซื้อลงไปก็คือจังตบมือใส่หมากลงมานะ
ค่ะขอโทษ ขออภัยหลายๆพี่น้องบ่ได้เห็นเหตุการณ์ที่นั่นเพิ่นบ่ให้ถ่าย
แม่นแม่นเพิ่นบ่ให้ทายเลยเพราะเพิ่นล่ำผู้เดียวเพิ่นเพิ่นเฮ็ดผู้เดียวเพิ่น
ไปไทย
ล่ำก็บ่มีเพลงมีหยัง
บ่มีหยังบ่มีเพลงมีหยังเพิ่นก็ม่วนผู้เดียวม่วนตางามหมดเลย
อืม อ๋อ
งามหมดเลยม่วนมีความสุขหลาย มีความสุขหลาย
แต่ในความในในความ ที่เจ้าไปอยู่กับยาเจ้าว่าเป็นตัวไหนค่ะ
ห้วยสองหกแปดแล้วก็หาหนึ่ง
อ๋อเอา
ขั้นแห้ง
ยุงไล่กัดเพิ่นอยู่
ยุงลายอยู่ในป่า
ค่ะ
ค่ะ อยู่ในป่าพุ่นนะคะ
เพราะว่าจากที่เบิ่งนี่ก็เป็นสองหก
เข้าไปป่าค่ะพี่น้องคะ
แป
กับเก้าแปดเนาะ
ไปกับปู ไปไปกับยา
ค่ะแต่ว่า
ที่เว้านี่จะไอ้ให้ไอ้น้อยสอง
เพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นบ่แม่นยาเพิ่นบ่แม่นปู่เพิ่
แม่นค่ะแม่
สองเก้าแปด
นบอกไป
เพิ่นเป็นย่า
เพิ่นเป็นยา
เลขหกกับเลขเก้า
เออตัว
ย่าแก้วมานี่
ก็ระวังเนาะค่ะ
เดียวกันเออ
ยาแก้วมานี่
ค่ะ
โชคเพิ่นว่า
อืมเอา
นี่ค่ะ
ให้ได้สามตัวเด้
มุนหมดเลยค่ะ
เอาเจ้าว่าเป็นตัวใดผู้เจ้าอยู่น้ำน้ำปู
อยา
อันนี้อยู่ในเหตุการณ์อยู่ในป่าเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
อยู่ในป่าสองหกแปดค่ะกับหาหนึ่ง
บ่
ไปพิจารณาเบิ่งนะคะเนาะในความรู้สึกว่าเพิ่น
แต่ว่าบ่บ่เป็นแปดหาหนึ่งบ่ค่ะ เพราะว่าเพิ่นอยู่ฝั่งนำกัน
เพิ่นเขียนจังซี่อื้ออื้ออื้อเพิ่นว่าจังซั่น
อืมตามที่เบิ่งมือเพิ่นเนาะค่ะ
แม่นเพิ่นก็ว่าว่าอื้ออื้ออื้อเอาเอาไปเพิ่นว่า
อืมค่ะ
เอาไปให้ได้ทรัพย์เด้อได้เอาได้แห่ย่าอามอนมาเพิ่นว่าเพิ่นว่า อื้ออื้อ
สรุปแล้วสิได้แห่บ่ล่ะครับ
ห้วยก็ได้แห่ค่ะงวดสิมานี่เนาะค่ะเนาะ
งวดสิมาหลังจากหวยออกแล้วเนาะเขาสิแห่
หลังจากหวยออกแล้วค่ะ
คันหวยบ่ออกเขาสิได้แห่บ่ล่ะครับ
ในแห่คือเก่าค่ะ
บ่ได้แห่คือเก่า
แม่นหวยบ่ออกก็ได้แห่คือเก่าหวยออก
สำหรับผู้เพิ่นมาฟ้อนมาลำมื้อนี้มันเพิ่นคือผู้ใดครับ
คืออ่าเป็นน้องแพนคนสวยเนาะค่ะเนาะ
น้องแพนคนสวยเพิ่นเป็นเจ้าภาพ
ที่ เป็นเจ้าภาพปูกุดแห่พันตีไกรสอนปูริสุโธเนาะค่ะเนาะ
อืม
เดี๋ยวนี้เพิ่นก็สิได้เป็นเจ้าภาพอ่าองค์ย่าอามอนเนาะค่ะเนาะสิได้แห่ได้มาในวัดแห่งนี้
อืม ครับ
ค่ะ คือมามื้อนี้ก็มาได้ขอพุ่มที่พุ่มท่านพุ่มมันอยู่ในนี้นะคะ ว่าสิได้เอาย่าไปตั้งหมองไหนค่ะนะ แต่ว่าหั่นก่อนสิแห่ย่านี่ก็ขอโศกสะก่อนเพราะว่าพวกเขาบ่มีทรัพย์
อืม
ตอนแรกเพิ่น
สวัสดีเจมาที่หลังครับ
จ้ามันนี่บ่มีทรัพย์แล้วเพิ่นก็เอามือน่ะตีหน้าผากนี่อีหัวจุกนี่ก็มุนหมดเพิ่นก็ตีจังซี่จังซี่เพิ่นว่าจังซี่เพิ่นก็ตีจังซี่จังซี่ก็เลยบอกว่าบ่ฮู้จักดอกหญ้าว่าซั่น
อืม
มันปึกมันหนาหลายอีจินดานี่บ่บ่กดบ่เบี้ยวจักตีเพิ่นก็เลยเขียนเป็นจังซี่ล่ะค่ะ
อืมพี่น้องตีซอยกันนะครับ
เบิ่งไปก็คือสองหกแปดนะคะ
นี่เพิ่นเขียนให้เลยแมันบ่ครับ
เพิ่นซื้อเพิ่นซื้อเพิ่นอยู่นี่แก้วมัน
จ้ะ
มาบ่ทันบ้างไหนก็ค่ะ
นี่อืมจ้า
นี่แหละค่ะ
จ้าแล้วก็สิแห่แม่
ที่แรก
ไปขออยู่ในป่า
อามอนมาหาเพิ่นดีใจ
ไปขออยู่ในป่า
อยู่ในป่ายุงกัดเต็ม
เมื่อกี้นี่บ่ค่ะ
จ้า
โอ้ผู้เพิ่นมาส่ง
นี่ค่ะ เมื่อล่ะ
เพิ่นเมื่อแล้ว
จ้าแก้วแม่
แมนสองหก
มา
แม่
แปดกับแปดห้าหนึ่งหรือจังไรประมาณนี้แหละค่ะมัน
บ่ทัน
เพิ่นจ้าเพิ่นดีใจ
ทับกัน
เพิ่นบ่ให้ทาย
แมนเพิ่นมาให้ทายเลย
โอ้เพิ่นบ่ให้ทาย
อืม
แต่ก็ได้ตัวเลขมา
ก็เลยได้ตัวเลขสองหกแปด
ให้ได้ถือกันละให้ก็แห่มาคือเก่า
นี่นะคะเพิ่นเขียนในสิก็บ่
หมุนมาทางพี่นำแน่เจ้
โอ้เพิ่นเขียน
รู้ค่ะ
เอ้ย
แบบเขียนแบบนั้นเลยเนาะ
เพิ่นเขียนแบบนี้
เพิ่นอยู่แต่กับเจ๊จินดา
แมนเพิ่นอยากอยู่สอง
เพิ่นอยู่นำกัน
สอง
คน
สองคน
หกแปดเนาะคัน
อืม
ย่าแก้วมณีมณีโชตินะ
เฮาเบิ่งสิ
เพิ่นเพิ่นมาเพิ่นเป็นยาซื้อจัง
ครับ
โอ้ยาซื้อแบบนี้ติครับ
ซี่อะค่ะ จ้ะ
เพิ่นให้
ย่าแก้วมณีมณีโชติเพิ่นคือซื้อมวนโพดแท้
เลขชุดนี้
นี่เด้เพิ่นอยู่ในสางนี่เพิ่นมา
โอ้ไปกันได้บัดนี้
เพิ่นมา
โอ้คุณแม่สิไป
ดอกไม้เป็นเออคนเยี่ยนแล้วไป
เพิ่น ซื้อ
สบายนี่
ซื้อนี่คือซื้อยาอยู่ในสางนี่นะคะเพิ่นบอก
จุ
ย่าแก้วมณีโชติดิ
นี่
คือยาอยู่ในสาง
แก้วมณีมณีโชติ
อืมเพิ่นว่าเพิ่นได้เพิ่นเจ้
จ้ะ
เพิ่นว่าเพิ่นจะให้จักงวดนี่ครับ
เพิ่นบอกว่าเพิ่นอยากเข้ามาเนี่ยนี่คือเพิ่น อันนี้คืองวดแรกของเพิ่นเนาะ
งวดแรกของเพิ่น
ที่เพิ่นเข้ามา
คือนับหนึ่งจาก
นับหนึ่งจากงวดนี้มื้ออื่นนี่ค่ะ
เนาะ ครับ
จ้ะหลังจากนี้ค่อยเพิ่นก็ว่ากันใหม่ตัวนี้เพิ่นสิให้รหัสทรัพย์ตอนแรกเพิ่นก็เขียนให้ตัวนี้ซะก่อนนะคะนี่ค่ะ ตัวนี้ค่ะ
ตัวยังละห้า
บ่รู้ค่ะ
บ่รู้เบิ่งเอา
แปดห้าหนึ่งบ่
เพิ่นเขียนตัวนี้ซะก่อนโอ้มันหน่อยโพดยาว่าซั่น
อืม
อ๋อหาหนึ่งก่อน
แม่น
ขนาดสองตัวก่อน
เพิ่นว่าเอาไปตัวนี้เพิ่นว่ามันหน่อยโพดสร้างเวียงสร้างว่างปูยาบ่ได้เด้มันยังไงข่อยก็ว่าสิเนาะขออ่านรหัส เอารหัสใหญ่ซะก็เลยว่าจังซี่เพิ่นก็เลยเขียนมาจังซี่อื้ออื้ออื้อนี่ค่ะเป็นจังซี่ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นบ่บอกเป็นตัวเลขเพิ่นบ่ออกปากเพิ่น
บ่ค่ะเพิ่นก็ฟ้อนอย่างเดียว
มีแต่ก่อน
อย่างเดียว
จ้ะ
กับเขียนให้
ก็เขียนจังซี่เลยค่ะ
แต่แล้วลูกหลานมา
เพิ่นจนบอกชื่อเพิ่นนี่ล่ะ
ก็อยากหาผู้
จนบอกชื่อว่าซั่น
ค่ะ
เพิ่นบอกชื่อ
จนบอกซื้อเนาะ
จ้ะจนบอกชื่อเว้ากันม่วนม่วน
มณีโชติ
จ้ะ
อืมแต่ว่าวัดเฮาชื่อว่าไงถึง
ชื่อจังได
วัดป่าโอวัดบวมเรา
วัดหนองบวมเรา
บวมเรา
ธาตุแก้วนิมิต
แก้วนิมิต
ธาตุแก้วนินิมิตก็มีแก้วอยู่ตลอดชื่อเราอยู่
จ้ะบัดนี้
แก้วมณีนะครับ
บัดนี้อยู่ในวัดแห่งนี้มันขาดแคลนหลายอย่างเนาะเพิ่นว่า มันพุ่มดีเพิ่นว่า
ค่ะ
เพิ่นบอกแค่ซั่น
อืม
ข่อยว่ามันแม่น
ขอบคุณเจหลายๆด้วยครับเด้อที่
จ้ะ โซกๆนะคะ มักกะจัดน้ำเพิ่นนะคะเด้อ
สองหกแปด
เจ้าผู้อยู่ในเหตุการณ์
สรุปแล้วบ่ขอนะเนาะว่าไปเขียนให้หาหนึ่งแล้วก็บ่บ่เอาแล้วมันหน่อยพุ่นเนาะ
ตัวแรกมันบ่นี่
ตัวแรกเลยค่ะ
ห้าหนึ่งมาก่อน
แม่นมาก่อนเลย
อืม
บ้านนี้บอกว่ามันหน่อยโพดยามันสร้างเวียงว่างบ่ได้เวียงว่างยามันใหญ่มันต้องใส่ทรัพย์หลายโอ้ยก็สิเฮบ่ได้แล้วก็เลยว่าจังซั่นอืมลูกหลานสิม่วนจังไดเอาบ่อื่นนี่หั่นขอรหัสทรัพย์ใหญ่สายาเพิ่นก็เขียนนี่อื้อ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 ก็แปดทับหาหนึ่งนี่ค่ะ
ค่ะ เอาเจ้า
ว่าสรุปเลยรวมนี่ก็สองหกแปดห้าหนึ่ง
อืม
สามตัวสองหกแปด
ได้บ้างเรื่องอะไรน้ำกันจะปิ้นดาว
สองหกแปดห้าหนึ่ง
จ้ะ
เนาะค่ะ
แม่น
สองหกแปดห้าหนึ่ง
แม่น
เป็นได้หกตัวเลย
เพิ่นเขียนมาจัง
รางวัลใหญ่เลย
ซี่
รางวัลใหญ่เด้อ
ถ้าอยู่ในป่าเนาะโคเกียกโคเกียกจะค่อยขั้นยุ่งเอา
ยุ่งไล่
ยุ่งไล่กัดข่อย
ไปหาไปเอานี่ไปถวาย
เดี๋ยวข่อย
เกียรติ
ยูทูบ
ไปดิไปไปไปข่อยเมื่อย
เออรัดมานี่
ไปขั้นไปขั้น
แปดห้าหนึ่งเดี๋ยวจะเขียนให้ชัดๆเด้อค่ะ
แปดกับห้าหนึ่ง
เอาพี่น้อง
ค่ะท่านผู้ชมนี้นะคะก็เป็นตัวเลขที่ยาแก้วมณีนะคะมณีโชดเนาะค่ะเพิ่นกะ ลงประทับร่างนะคะร่างทรงนะคะแล้วเพิ่นก็เขียนตัวเลขเนาะค่ะแอดกะ ได้มาตีเป็นตัวเลขให้นะคะ คือสองหกแปดนะคะ เลขหกกับเลขเก้ากะระวังไว้เนาะค่ะท่านผู้ชมกับ สองเก้าแปดนะคะ สองโตหาหนึ่งเนาะค่ะ หรือว่าท่านผู้ชมจะเห็นเป็นตัวใดนะคะกะ คอมเมนต์ใต้คลิปมาแบ่งปันแนวทางกันได้เนาะค่ะ แต่ในสำหรับแอดนะคะ แอดก็เห็นเป็นสองหกแปดและหาหนึ่งนะคะ ทางช่องเนาะค่ะก็เป็นสื่อกลางในการนำเสนอตัวเลขเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะผิดถูกก็อย่าว่ากันเด้อค่ะ ถ้าท่านผู้ชมบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่าน ถ้ามักถ้าชอบก็จังค่อยเก็บไว้พิจารณาเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล และทุกๆครั้งก่อนจะซื้อต้องมีสตินะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ